สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่วัดนาโคกนะครับ วันนี้เป็นจอที่สามนะครับ สุดใจภาพยนตร์นะครับ สุดใจศิษย์อาจารย์โย่งครับ อาจจะลงไม่เยอะนะครับ แต่นี่ครับทีเด็ด เครื่องฉายครับ เตาถ่านครับ ตอนนี้ กำลังม้วนฟิล์มหนังอะไรอยู่ครับ อาจจะลงไม่เยอะนะครับ นี่ นี่เรียกอะไรลีนหรือเปล่าครับ ตัวกอหนัง นี่วันนี้ระบบฟิล์มครับ อืม เรามาดูครับ นี่จะลงไม่เยอะครับ ทีเด็ดเขาอยู่ที่เครื่องฉายครับนี่ อืม อ้าว เข้าไม่ได้แล้ว ออกก่อนออกก่อน โอเค ใครอยากรู้ระบบฟิล์มเป็นยังไงนะครับ ไม่ที่คนรุ่นใหม่ๆที่ยังไม่เคยเห็นไม่เคยเจอนะครับ ต้องมาดูครับ เรื่องสุดท้ายแล้ว เตาครับยังสวยสภาพยังร้อยเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ